สวัสดีครับท่านผู้ชม ท้องนาบ้านเรานะครับวันนี้ก็อยู่กับวัว เหมือนเดิมนะครับวันนี้มี เรื่องที่จะ อยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเกี่ยวกับ การเลี้ยงวัวนะครับ เราจะ บริหารเวลานะครับยังไงนะครับอยากมีเวลา นะครับถ้าเรามีงาน ที่ต้องไปทำนะครับแล้วก็มีวัวเลี้ยง นะครับมีงานประจำทำ นะครับไม่มีเวลาที่จะมาอยู่กับเขา นะครับ ผมใช้วิธีไหนนะครับอ่า ของผมนี้จะมีพื้นที่อยู่ประมาณสามไร่ นะครับที่แปลงตรงนี้นะครับผมก็จะ ทำนาด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับประมาณไร่ครึ่งๆนะฮะ ไร่ครึ่งนะครับ ก็หลังจากทำนาเสร็จก็เป็นพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น ผมก็จะนะครับ ปล่อยนะครับให้เป็นพื้นที่ของวัว นะครับปล่อยเขาเลยนะครับในตอนกลางวันนะครับ ตอนกลางวันนะครับ นี่นะครับโดยการล้อมรั้วนะครับล้อมรั้วลวดหนามนะครับอย่างดีเลยนะครับอ่าหลายๆชั้นเลย นะครับไม่ได้ล้อมไฟฟ้านะครับเป็นล้อมลวดหนาม นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ปล่อยวัวลงมาเลยนะครับในตอนกลางวันที่เราไม่อยู่ นะครับตอนที่เราไปทำงานอย่างอื่นนะครับหรือเราไม่มีเวลานะครับ ผมก็จะปล่อยไว้ตรงนี้แหละนะครับ วัวก็จะเดินกินนะครับ เศษพวกหญ้านะครับที่เกิดนะครับก็พอมีนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ปล่อยให้ พื้นดินตรงนี้แห้งนะครับผมก็มีการบริหารก็คือสูบน้ำนะครับจากบ่อตรงนู้นนะครับซึ่ง บ่อบ่ออยู่ข้างฝั่งทาง ไอ้ คอกวัวตรงนู้นนะครับผมก็จะมีโซลาร์เซลล์เปิด ลงบ่อไว้นะครับแล้วก็จะ หลังจากลงบ่อเสร็จก็ นะครับสูบนะครับจากบ่อนะครับ ลงมาที่แปลงตรงนี้นะครับแปลงตรงนี้ก็ประมาณเกือบ นะครับหลังจากแบ่ง พื้นที่มีปลูกหญ้าบ้างนะครับตรงนู้นเป็นที่คอกวัวเป็นที่ให้เขาเดินเล่นนะครับชั้นในนะครับ นะครับชั้นในตรงนู้นแล้วก็ชั้นนอกนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นชั้นนอกก็ปล่อยออกมานะครับก็ปล่อยน้ำออกมาก็มีหญ้าขึ้นนะครับเขาก็เดินเล็ม นะครับในตอนที่เราไม่อยู่ นะครับตอนที่เราไปทำงานหรืออะไรนะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ แล้วก็ใส่ฟางที่รางไว้ นะครับตอนเช้า นะครับกลับมาจากทำงานตอนเย็นๆ นะครับก็มานะครับมานะครับดูเขานะครับแล้วก็ให้อาหาร นะครับไปบ้างนะครับโดยการตัดหญ้าเสริมให้นะครับวันละครั้งนิดหน่อย นะครับแล้วก็จะมี พวกฟางนะครับฟางนี้ให้กินเป็นประจำเลยนะครับเขาก็อยู่นะครับ นะครับ อยู่ แล้วก็กินนะฮะ ก็โอเคอยู่นะครับวัวก็อยู่อย่าง อิสระนะครับ ตรงนี้ในตรงนี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็จะทะลุหากันหมดเลยจนถึง จนถึงคอกเลยนะครับ สามารถเดินเข้าไป จนถึงคอกไปนอนในคอกได้นะครับ ถ้ามันร้อนกลางวันแดดๆนะครับ นะ ก็มันก็ช่วยได้นะครับ ช่วยได้ดีกว่าเราไป ขังไว้ข้างในคอก นะครับ ขังไว้ข้างในคอก เขาก็มีหญ้ามีอะไรได้พอแทะเล็ม นะครับ แทะเล็มนะครับ แต่ว่าเราจะต้อง ไม่ให้พื้นที่ตรงนี้มันแห้งนะครับ ผมก็ใช้วิธีการปล่อยน้ำนะครับ จาก โน่นแหละครับ จากบ่อบ่อสูบจากบ่อนะครับ ลงมานะครับ มี ไหมครับ นี่ผมเพิ่งปล่อยไป นะครับ เป็นจุดเป็นจุดก็มีหญ้าขึ้นเขียวเขาก็เดินแทะเล็ม นะครับ แทะเล็ม นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถอยู่ ได้นะครับ ดีกว่าจะปล่อย เขาไว้ในคอกนะครับ ขังไว้ในคอกอย่างเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ทำเป็นรั้วนะครับ รั้ว นะครับ แล้วก็ล้อมด้วยลวดหนามนะครับ ทุกด้านเลย นะครับ ในตอนกลางวันก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อย นะครับ ให้เขาเดินอิสระในในจุดนี้นะครับ หญ้าก็ขึ้นเป็นหย่อมๆ ตรงไหนที่มันมีน้ำนะครับ ไปถึงก็เป็นหย่อมๆนะครับ แต่ผมก็จะทยอย ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนแห้งมันก็หญ้าเขาก็กินนะครับ ตรงไหนเปียกแฉะเขาก็ยังไม่กินนะครับ ก็ สลับควบคู่กับ นะครับ แปลงหญ้าที่ปลูกไว้ตรงนั้นนะครับ เขียวๆนะครับ ก็ตัดให้กินด้วย นะครับ อาหารก็เป็นฟางหญ้านะครับ แล้วก็ หญ้าในแปลงในนี้นะครับ นะตอนนี้วัวมันไม่เยอะนะครับ มีอยู่ห้าตัวก็โอเคอยู่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ทำให้เรามีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับ อย่างผมนี่ก็มีงานที่จะต้องทำอยู่นะครับ ก็ กลางวันก็ปล่อยนะครับ นอกจากวันหยุดอะไรเราก็มา จัดการเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นวันปกติก็ปล่อยอยู่อย่างนี้นะครับ นะครับหญ้าก็ขึ้นเขียวทีเดียวตรงไหนที่มีน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นการ ใช้เวลานะครับ เพื่อเราจะมีเวลาที่จะไปทำอย่างอื่นด้วย นะครับ นะแต่ฟางต้องพร้อมนะครับ อย่างน้อยก็ไว้ให้เขาแก้หิวนะครับ นะฮะแล้วก็หญ้าต้องมีบางส่วนนะครับ ต้องมีไว้เสริมไว้นิดหน่อยก็ยังดีนะครับ นะครับ อาหารเม็ด ผมก็มีนะครับ เอาไว้ให้แม่พันธุ์นะครับ ที่ให้นม นะครับตัวนี้นะครับก็เสริมให้กินนะครับ วันละครั้งตอน นะครับเย็นๆนะครับ หลังจากที่เลิกงานมาก็ ก็จะ ไล่ให้เข้าไปนอนนะครับ ก็ให้อาหารเขา นะครับ ทุกตัวก็ดูมี อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับเข้มอาอารมณ์ดี นะครับทุกตัวเลยนะครับมีอยู่ห้าตัว อีกหน่อยก็น่าจะท้องนะครับตัวนี้ หกตัวนะครับ ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับที่ เราที่จะสามารถจัดการพื้นที่นะครับเพื่อปล่อยวัวลงมาในตอนที่เราไม่อยู่นะครับ นะแต่ว่าต้องจัดการเรื่องน้ำนะครับไม่ให้แห้งนะครับไม่งั้นหญ้าก็ไม่ขึ้น นะครับ ครับออยากจะมาแชร์ ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ฟังนะครับ ในส่วนของผมที่ใช้ เวลาไม่มีเวลาที่จะอยู่นะครับตลอดแต่ถ้าวันไหนเราอยู่ได้นะครับก็โอเคนะครับ ก็ปล่อยออกไปนอกจากตรงนี้ได้นะครับนอกจากรั้วเนี่ยก็ปล่อยออกไป นะครับ อันนี้ก็พื้นที่ทั้งหมดนี้ก็สามไร่นะครับทั้งหมดสามไร่ก็แบ่งเป็นจุดๆไป นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณสองไร่นะครับที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นแปลงนานะครับแต่ว่าตอนหน้าแล้งก็ทำให้ ใส่น้ำเข้าไปหญ้าเกิดนะครับแล้วก็ปล่อยวัว นะครับนี่นะครับหญ้ามันก็เกิดนะครับเขาก็เล็มนะครับเนี่ย นะครับ ให้ดูนะครับ ถึงเป็นหน้าแล้งนะครับแต่ก็มีหญ้าให้ให้วัวได้เล็มนะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องมีน้ำนะครับใส่ให้เขา นะครับต้องใส่ใส่น้ำเข้าไปนะครับหญ้าเขียวทีเดียวนะครับนี่ นะครับ พอถึงหน้าทำนาเราก็ ไถนานะครับไถนาก็ทำนาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ปลูกหญ้านะครับตรงนี้ก็เอาไว้ทำนาด้วย นะครับ แต่หญ้าหน้านี้เราก็ปล่อยให้ขึ้นนะครับเพื่อให้วัวได้เล็มนะครับ ตรงนู้นก็มีแปลงหญ้าบ้างนะครับตรงนั้นเขียวๆนะครับเป็นหญ้าขนนะครับ ตรงกับคอกวัวตรงนี้จะทะลุกันหมดเลยนะครับทะลุเข้าไปที่คอกเลยนะครับมีคอกชั้นในอยู่ตรงนั้นนะครับคอกชั้นใน คอก เอาไว้ให้เขาเดินเล่นอีกชั้นหนึ่งนะครับมีอยู่ตรงตรงนี้ ตรงที่เป็นรั้วตรงเนี้ย เนี่ยที่เนี่ย แล้วก็มีคอกออกมาอีกทางนี้อีกนะครับทะลุกันหมดเลยนะครับ วันไหนที่เราไม่อยู่เราอยากจะปล่อยให้วัวมันเดินเล่นนะครับเราก็ปล่อยมานี่เลยนะครับ นะครับวันนี้ เราให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับเผื่อเป็นไอเดีย นะครับแต่เราต้องล้อมรั้วให้ชิดนะครับไม่งั้นวัวก็จะออกไปได้ นะครับเหมือนตัวนี้เนี่ยออกไป ตอนช่วงเมษานะครับหน้าเมษาพฤษภาจนทำให้ท้อง โดยที่ผมไม่ไม่รู้เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ นะครับเนี่ยลูกแข็งแรงทีเดียวนะครับ ตั้งแต่เกิดวันที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดวันนี้วันที่ยี่สิบสองแล้วก็สิบเอ็ดวันละสิบวันนะครับแข็งแรงทีเดียวนะครับตัวนี้ นะครับ นะฮะก็เป็นไอเดียหนึ่งอยากจะแชร์ท่านผู้ชมได้ ได้ฟังนะครับ นะครับสำหรับท่านที่อยากจะเลี้ยงวัวแล้วไม่มีเวลา นะครับ ที่จะอยู่เลี้ยงตลอดนะครับ เราก็มาบริหารพื้นที่เอา นะครับ อาจจะไม่ได้มีแปลงหญ้าเหมือนเขานะครับ เยอะแยะที่จะปล่อยให้ วัวลงไปกินนะครับอ่าเพราะว่าเราต้องสงวนไว้ทำนาด้วยนะครับทำนาด้วยก็ใช้วิธีนี้แหละครับ ปล่อยน้ำลงมาให้หญ้าขึ้น นะครับ แล้วก็ปล่อยวัวลงมาเดินแล้วครับ แต่เราต้องมีแปลงหญ้าอีกต่างหาก อีกนะครับ เอาไว้เสริมให้ วัวนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ